สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูยุพาวดีลูกเล็กนะคะหรือเรียกว่าครูยุก็ได้นะคะ คุณครูยุสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะจากโรงเรียนชุมชนวัดไซน้อยนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2วันนี้คุณครูยุมีอะไรมาให้ดูด้วยแน่นะคะนักเรียนบอกสิคะสามรูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองเพราะเด็กๆเรียนมาแล้วจากชั่วโมงก่อนนะคะหลายคลิปแล้วนะคะวันนี้คุณครูยุจะสอนเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะคะรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมจะไปเรียนหรือยัง ไปกันเลยนะคะ นะคะนักเรียนวันนี้การแก้โจทย์ปัญหาของเรานะคะนะครูมีจุดประสงค์มาให้นะคะประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือนักเรียนสามารถแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาและเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะแล้วก็ครูมี ปัญหาอะไรเอ่ยมาถามนักเรียน3ข้อนะคะเรามาดูกันนะคะว่าปัญหาอะไรเอ่ยของเราข้อแรกมีอะไรเด็กๆจะตอบครูได้ไหมเอ่ยนะคะ ข้อแรกคือรูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยที่มีความยาวด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากันนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆคิดได้เอ่ย นะคะครูมีรูปมาให้ด้วยใบนะคะเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากันนะคะเรียนตอบว่ารูปสามเหลี่ยมอะไรคะลูก เก่งมากสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองแล้วครูก็มีโจทย์นะคะเล็กๆมาให้นะคะเป็นสามเหลี่ยม ABC นะคะนะที่มีความยาวด้านยาวด้านละ5เซนติเมตรนะคะเด็กๆจะตอบความยาวรอบรูปให้ครูได้ไหมเอ่ยว่ายาวกี่เซนนะคะนะข้อนี้คิดยังไงคะลูกหาวิธีคิดหน่อยเร็วช่วยครูตอบหน่อยเร็วนะคะโอเคนักเรียนก็ต้องเอาทั้ง3ด้านบวกกันใช่ไหมโอเคค่ะ5บวก5บวก5เท่ากับกี่เซนคะลูก15เซนติเมตรนั่นเองเก่งมากนะคะไปดูคำถามข้อที่2กันนะคะคำถามข้อที่2คือถามว่า รูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยที่มีความยาวด้านทั้ง2ด้านยาวเท่ากันนะคะโอเค อะไรเอ่ย คิดได้ไหมคะ หมดเวลานะคะครูมีรูปไว้ให้นะคะเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านล่างเราเรียกว่าฐานนะคะแล้วด้านข้างๆเราเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดมีมุม A เป็นมุมยอดสามเหลี่ยมอะไรลูก เก่งมากสามเหลี่ยมนั่นเอง และครูก็มีโจทย์นะคะ เล็กๆมาให้เช่นเดิมนะคะ ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC มีด้าน AB ยาว 6 เซนติเมตรและด้าน BC ยาว 6.5 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปให้ครูได้ไหมข้อนี้ แน่ต้องได้แน่นอนนะคะเพราะ เรามีด้านเท่ากัน2ด้านจะลืมนะคะ เท่าไหร่คะลูก โอเค6บวก6และบวกด้วยฐานคือ 6.5 นั่นเอง ได้คำตอบเท่าไหร่คะลูก อย่าลืมนะ มีทศนิยมด้วยบวกดีๆนะคะ ได้ 18.5 เก่งมากนะคะ แล้วคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่า อันนี้ครูเป็นรูปมาให้ นะคะ ชื่อว่าสามเหลี่ยมกขคนะคะ แล้วก็กำหนดอะไรมาให้บ้างเอ่ยกำหนดมาให้ว่ามีความยาวด้านกขยาว 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ขคยาว 6 นิ้ว และขคกยาว 7.2 นิ้ว เรียนตอบที่ค่ารูปอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมอะไรคะลูก สามเหลี่ยม ด้านไม่เท่าเก่งมากนะคะ นักเรียนจะตอบความยาวรอบรูปให้ครูได้ไหมเนี่ยข้อนี้ ง่ายมากเลยอ่ะ ความยาวรอบรูปหายังไงคะลูกข้อนี้ อ๋อ เอา3ด้านบวกกัน โอเค เก่งมากนะคะ ได้4บวก6บวกด้วย 7.2 บวกทศนิยมดีๆนะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก 17.2 นิ้วเก่งมากนะคะโจทย์ปัญหาของเราทบทวนบทเรียนไปแล้ว 3 ข้อนะคะ เราไปดูสิคะว่าเรื่องต่อไปของเราคืออะไรนะคะ คือการแก้โจทย์ปัญหา เรื่องของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อันนี้เราจะมีวิธีการแก้โจทย์คือ ขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่1ของเราก็คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ หรือสิ่งที่โจทย์บอกมาให้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วขั้นตอนที่2ก็คือหาซิว่าโจทย์ให้เราหาคำตอบหรือโจทย์ให้เรา คิดคำตอบให้ได้ว่าตอบเท่าไหร่นะคะนั่นคือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วข้อที่3ก็คือเรารู้แล้วเราก็มาวางแผนกันนะคะ แล้วก็ดำเนินการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อได้คำตอบแล้ว อย่าลืมตรวจสอบคำตอบนะคะ ว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลไหมนะคะ4ข้อนี้เป็นขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราไปดูเลยว่าโจทย์ปัญหาข้อแรกของเราคืออะไรนะคะพ่อมีเส้นยางกันกระแทกอยู่240 เซนติเมตร พ่อใช้ติดรอบขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะ แล้วยังเหลือเส้นยางกันกระแทกอีก30 เซนติเมตรนะคะ โต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละเท่าไหร่นะคะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องหา ขั้นที่1คืออะไรคะลูก คือหาว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะคืออะไร พ่อใช้เส้นยางกันกระแทก240 เซนติเมตรเพื่อไปติดขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่แล้วยังเหลืออยู่เท่าไหร่คะลูก30 เซนนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหม แล้วสิ่งที่โจทย์ให้เราหาคำตอบล่ะ หรือสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โต๊ะตัวนี้มีความยาว ด้านละเท่าใดนะคะนั่นคือสิ่งที่หนูต้องหาคำตอบใช่ไหมแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะ เราก็จะมาวางแผนและก็แก้ปัญหากันใช่ไหมคะ แต่ครูอยากให้หนูวาดรูปคร่าวๆก่อนนะคะว่ารูปคร่าวๆของหนูคือสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มี3ด้านเท่ากันของโต๊ะใช่ไหมแล้วก็มีเส้นแดงๆเนี่ยเป็นตัวที่เราจะติดเส้นยางกันกระแทกใช่ไหมคะเพราะนั้นและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร พ่อมีเส้นยางกันกระแทกอยู่240เซนติเมตรแล้วพ่อใช้ติดขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าไปแล้วแต่ยังเหลืออยู่30เซนนั่นเองนะคะเพราะนั้นสิ่งแรกที่หนูต้องหาคืออะไรคะลูก หาอะไร โอเคเก่งมากหาว่าความยาวของเส้นยางกันกระแทกที่เราใช้ติดขอบโต๊ะ3ด้านเนี่ยเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะคะหายังไงเอ่ย หนูต้องเอาเส้นยางกันกระแทก240นะคะลบด้วยอะไรคะลูกลบด้วย30ที่เหลือไงโอเคลบแล้วเราใช้ไปเท่าไหร่คะลูกเส้นยาง210เซนติเมตรนั่นเองนะคะเมื่อได้ความยาวของเส้นยางกันกระแทกที่เราใช้ไปแล้ว210เซนหนูต้องไปหาอะไรคะลูกสิ่งที่โจทย์ถาม โต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะนั้นหนูจะต้องเอาอะไรเอาความยาวของเส้นยางกันกระแทกทั้ง3ด้านนะคะมาหาว่ายาวด้านเดียวด้านละเท่าไหร่ทำไงลูก โอเคเก่งมากนะคะคือ210หารด้วย3นั่นเองนะคะคำตอบได้เท่าไหร่คะลูก เก่งมากได้70เซนติเมตรนะคะเป็นคำตอบที่หนูจะได้จากโจทย์ข้อนี้คือโต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละ70เซนแต่อย่าลืมคำตอบนี้เราต้องทำไปทำอะไรลูกไปตรวจสอบคำตอบในข้อที่4นะคะว่าเมื่อเราได้แล้วว่าโต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละ70เซนนะคะเราก็วาดรูปประกอบเลยได้ความยาว70เซนทั้ง3ด้านเพราะนั้นเราจะเห็นว่าความยาวรอบโต๊ะเท่าไหร่คะลูก3ด้าน70คูณด้วย3นั่นเองเราก็จะได้210เซนติเมตรแต่เรามีเส้นยางกระแทกอยู่240ใช่ไหม พอหาเส้นยางที่เหลือได้ไหมคะว่าเหลือเท่าไหร่หลังจากใช้ไปแล้ว นะคะเหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือ240ลบ210ก็จะเหลือ30เซนนั่นเองแสดงว่าอะไรแสดงว่าความยาว70เซนเมื่อกี้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะแล้วสัมพันธ์กับโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ใช่ไหมเพราะนั้นเรามาทบทวน ความรู้ของ คลิปนี้กันนะคะว่าสรุปความรู้ของการแก้โจทย์ปัญหาแล้วเนี่ยเรา ได้ข้อที่1คือต้องทำไม ต้องรู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้และรู้สิ่งที่โจทย์ 3นะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ หาอะไรคะลูก หาวิธีแก้ปัญหานะคะและหาวิธีการวางแผนและไปดำเนินการแก้ปัญหานะคะเพื่อหาคำตอบ จนข้อสุดท้ายเมื่อได้คำตอบแล้วเราจะต้องทำไม ตรวจสอบคำตอบนะคะว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยสมเหตุสมผลไหมนะคะเราจะได้รู้ว่าคำตอบที่เราหามาได้ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้เมื่อรู้4ขั้นตอนนี้แล้วหนูก็ต้องไปทำไม ฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโอเน็ตกันดีกว่าเนาะนะคะโจทย์โอเน็ตของเราครูวันนี้ให้มาว่าอะไรเอ่ย นโมนำลวดมาดัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะแล้วก็มีด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนะคะด้านหนึ่งยาว5เซนติเมตรอีกด้านหนึ่งยาวกว่าอยู่ 6.5 เซนติเมตรส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะก็จะ ยาวกว่าด้านที่สั้นอยู่ 7.5 เซนติเมตร ลวดที่ใช้ต้องยาวอย่างน้อยกี่เซนเพราะนั้นหนูจะต้องช่วยกันหาวิธีหาความยาวของลวดนั่นเองนะคะซึ่งครูมีรูปเล็กๆมาให้นะคะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเส้นเหลืองๆคือลวดนะคะที่เราจะดัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะแล้วจากโจทย์นะคะก็กำหนดด้านประกอบมุมฉากมาให้1ด้านนะคะยาว5เซนและด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งยาวกว่าอยู่ 6.5 เซนนะคะแล้วด้านตรงข้ามมุมฉากยาวกว่าด้านที่สั้นอยู่ 7.5 เซนติเมตรนะคะเมื่อรู้ความยาว3ด้านหนูว่าข้อนี้ง่ายไหมลูก ง่ายใช่ไหมคะหาความยาวของลวดทั้ง3ด้านที่เรามาดัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นั้นหนูต้องคิดได้แน่เลยเด็กๆครูเก่งมากแน่นะคะเพราะนั้นสำหรับ คำตอบข้อนี้ถ้าหนูได้คำตอบแล้วเราสามารถแชร์ความรู้กันได้นะคะนั้นครูขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ครูจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูก